ไม่ว่าคุณจะมีความเป็นผู้ชายมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่คุณยังมีอวัยวะเพศ แล้วก็ยังมีลูกอัณฑะ คุณก็มีสิทธิ์ ที่จะมีความผิดปกติของต่อมลูกหมากได้ทุกคน พี่ไม่เคยรู้เลยนะว่า
ครับ
ตัวพี่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมน
อืม
สาเหตุมันเกิดจากการที่อยู่ๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มีความรู้สึกเออทำไมฉันเหนื่อยล้าง่าย
อืม
ร่างกายของเราดูผิดปกติคือโหมอะไรหนักไม่ได้หอบเหนื่อย เสร็จแล้วก็นอนหลับหลับตื่นตื่นแล้วมีอาการเหมือนผู้หญิงวัยทองอ่ะฉันลองไปปรึกษาแพทย์ประจำตัวเองอาจารย์น่ะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ต่ำมาก
อืม
หมอก็แนะนำให้เติมฮอร์โมน ข้อเสียของมันก็คือถ้าไม่ระมัดระวัง
อืม
อาจารย์อาจจะมีอาการของต่อมลูกหมากโต อาจารย์ใช้วิธีการฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยหกเดือนหนึ่งเข็ม
ครับ
หลังจากนั้นผ่านไปสามปีอันนบรู้ไหมว่าเราก็ตรวจสุขภาพเป็นประจำเป็นประจำและครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เลยนั่งเล่าให้ฟังว่า
อืม ครับ
หมอหมอเป็นอะไรเวลาฉี่เดี๋ยวนี้ไม่พุ่งเลยยืนจับอะมันก็ไหลเอง
โอ้โฮ
เราก็ปวดฉี่อยู่เราก็พยายามจะเบ่งพอเบ่งมันก็ไม่เห็นว่าปัสสาวะเนี่ยมันพุ่งออกไปซึ่งเมื่อก่อนนะขอโทษนะถ้าเราเบ่งมันก็จะพุ่ง
อืม ใช่ มันจะพุ่งแรง
ผู้ชายบางคนบอกต้องยืนไกลโถหน่อยนะเดี๋ยวกระเด็นอะไรเงี้ย
<laughs>
คือคือความรู้สึกนี้มันไม่มีเราก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายหลายๆคนก็ปัสสาวะเสร็จก็เก็บใช่ไหม
อะฮะ
แต่ของเรายังมีความรู้สึกมันยังมีหยดก็ต้องเอากระดาษทิชชู่ไปซับกำลังใส่จะรูดซิป
เออ
อันนบมันไหลออกมาอีกพรวดอุ้ยอายมากเลยเนี่ยพูดแล้วขนลุกนะอย่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองแบบนี้อีกเลย
ครับ เออ
ให้แม่บ้านอะ ไปซื้อผ้าอนามัยมา แปะไว้ตรงกางเกงในอายนะหมอก็เลยบอกยืนยันว่าต่อมลูกหมากโต อาจารย์ถือว่าอาจารย์โชคดีมากเพราะอาจารย์อะ รับงานเป็นพรีเซนเตอร์
อืม ครับ
อาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ฮาชิเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสำหรับดูแลต่อมลูกหมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอเขาเอง
ครับ
เราก็ไปตรวจเลยครั้งสุดท้ายปรากฏว่าเอออาการของต่อมลูกหมากของอาจารย์อ่ะมันไม่โตคือมันมีสัญญาณที่จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงอันนี้คือสิ่งที่เรามีความรู้สึกเราภาคภูมิใจมากเดี๋ยวนี้ปกติของเราก็เพียงแค่คืนละหนึ่งครั้งเท่านั้นบอกคุณได้เลยนะครับว่าสัปดาห์แรกคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง
ครับ ครับ
ตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะหนึ่งสัปดาห์รู้สึกเลยถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วเมื่อคุณรับประทานไปครบหนึ่งเดือน ผมมั่นใจนะ ตัวผมนะ ผมหายหมดเลยปัสสาวะก็ไม่ขัดปริมาณปัสสาวะที่ออกจากท่อปัสสาวะก็ไม่ได้กระปิดกระปอยหรือไหลย้อยๆแบบวันเก่าๆอาจารย์มีความรู้สึกว่าการปัสสาวะของอาจารย์คล่องขึ้นไปไหนมาไหนก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอยากบอกคุณนะแล้วก็อยากแบ่งปันคุณด้วย
ครับ ครับ
ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช้วิธีการรับประทาน P-Flow หนึ่งซองหนึ่งเม็ดแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีอาการแล้วเราแนะนำให้เป็นวันละสองเม็ดคุณต้องลองเพื่อคุณจะได้รู้ว่า ผลที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนั้นมันเป็นจริง ของแบบนี้พูดจนตายคุณก็ไม่หายหรอกครับ ถ้าคุณไม่ลอง
จบปัญหาด้วย P-Flow รวมสารสกัดจากธรรมชาติ ดูแลต่อมลูกหมากแบบเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นผงกล้วยดิบ เมล็ดฟักทอง ซิงค์ ไลโคปีนจากมะเขือเทศ และสารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์
อย่าอายครับ ต้องคุยกัน และถ้าหากเปิดใจคุยกันคุณก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับต่อมลูกหมากนั้นดูแลรักษาง่ายมาก